ก็สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับ ตามไปแหละนะฮะ
Opponent's turn to ban.
เป็นการเลือกที่ดีนะ
It's your turn to ban.
จัดมา ยาซินนะเอาอะไรดี เล่นเพนได้ เลสเตอร์เหรอ ก็ได้อ่ะให
Opponent's turn to ban.
้ ให้ครับ เพราะเลสเตอร์เนี่ยคือ ที่ผมเคยเล่นนะ ที่อยู่อีกฝ่ายคือชิบหายนะบอกให้
Your team's turn to pick.
ตามเลนนะจ๊ะ ตามเลนนะ ตอนนี้ที่ผมมีคือมี support กับแท็กเนี่ยเอาตัวไหนดี ยอน
Opponent's turn to pick.
ตะ ตอนยอน อิชาเหรออิชาปะ เอาช้างไหม แวนกับลิกเตอร์เหรอ ถ้าลิกเตอร์เหรอ
Your team's turn to pick.
อ้าวลิ กเตอร์จริงด้วย อย่าเล่นและอะไร วันนี้จะเล่นตัวนี้ดีกว่า
Opponent's turn to pick.
เพื่ออะไรยอน เพื่ออะไรยอนบอกทีเพื่ออะไรเพื่ออะไร ชาเลยอะสิปัญหา มันจะโลมนะจะโรม
It's your turn to pick.
โอเคมีฟาร์ม มา จัดมาโอเมก้า
Opponent's turn to pick.
แต่ผมเล่นดีดีกว่าเพราะว่ามันไอ้นี่ได้ เซตตอนนี้ผมว่าไม่แน่ใจว่าเซตมันเป็นยังไงบ้างนะฮะตอนนี้ เซตนี้ใช่ไหมโอเค นะครับก็คงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากเนาะ คือผมต้องดูเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างเช่นสกัดใช่ไหมฮะคือเมื่อก่อนต้องใช้แบบนี้กายภาพใช่ไหมแต่พอผ่านไปผ่านมาเฮ้ย ไม่เน้นเมดไม่เน้นเวทว่ะ <laughs> โอเค แต่ก็ดีเพราะว่านัดนี้ก็ไม่มีการมั่วเลนนะฮะ
10 seconds remaining.
บอกแล้วว่ามีแท้งสอง วิกเตอร์กับแก๊กก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันชิบหายแล้ว <laughs> เอาละ คลิกเนี่ยนี่คือต้องดูอะต้องดูให้ดีเพราะว่ามันอาจจะมาตี ตัวบางของเราก็ได้ ตัวบางก็จะมีวิปนะวิปเดียวเซียแล้วก็ยอน ว่ายอนตัว โดนล่อเลยจริง <laughs> มา ไม่รู้ว่า
Welcome to Arena of Valor.
จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะ อ่ะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ไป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  ยอนยอนคืนนี้ขอยอนขอออกรองเท้าก่อนดีกว่าอย่าไม่เร็วอย่าไม่เร็ว
The sound of the chime makes me feel so serene.
ดูป่าให้เนอะดู ป่าให้นะดูป่าให้ ดูป่าให้ไม่น่าจะมาอีกนะ อ่ะแกร็กมีการเลดป่าด้วยมีการเลดป่าด้วยไปแล้ว ไม่โดนเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคตีไปก่อนตีไปก่อน
It will take a long time to find the answers I seek.
ช่วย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  โอเคมีไม่มีมาเลดป่าคลิกเนี่ยไปนู่นใช่ไหม โอเคอ่ะมาสิมาดิมาแล้วมาแล้ว แหม
I recommend you cease your resistance.
หนีหนีหนี หนี
Morin told me to take good care of this body.
ทืบ ทิบ กระทืบกระทืบ โอเคอยู่โอเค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 
First blood!
อะเดี๋ยวโอ้โหมันลึกนะเว้ยเพื่อนมันลึกมันลึกมันลึกเกินมันลึกเกิน
Enemy has been defeated.
เอาคลิกเด็ดอยู่นี่คลิกเด็ดอยู่ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบไปร้อยเรียบร้อยอะไรอะไร
An enemy has been defeated.
น้องอิชาน้องอิชา น้องอิชาน้องอิชา ปาบ
This will hurt.
ปึ๊บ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  แห เด็กเว้นซะแล้วกู มาเดี๋ยวตรงนี้ให้อ้าวอ้าวอ้าวมาอ่าน แตก ดีก่อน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 
I recommend you cease your resistance.
An enemy has been defeated.
เยี่ยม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 
An enemy has been defeated.
เยี่ยม ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลยให้เราให้เราให้
Does Fata truly serve the light?
เราให้ เราไม่ไหวจริงๆ เอานกไปเลยนกไปเลยอ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตาม
An ally has been defeated.
เอาได้ อยู่ได้ ฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่ง โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
You have been defeated.
ได้อยู่วิบได้วิบได้วิบได้
An ally has been defeated.
วิบปั๊บวิบ ปั๊บวิบปั๊บ คิงเนี่ยคิงเนี่ยถอยคิงเนี่ยถอยละคิงเนี่ยถอยละ โอเคครับโอเคอยู่ เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกมั้งเนี่ย
Every rebirth is a transformation.
<laughs> ชอบแบบการพุ่งอ่ะมันพุ่งยาวเนี่ยพุ่งยาวอยู่กี่วิอ่ะ4 วิน่าจะยาวอยู่อ๋อมา ปา
Real
ถอยเลยถอยเลยฮะ แวนว่าอยู่นี่แหละแวนอะ
The sound of the chime makes me feel so
ไปนี่อยู่นี่แหละ
serene.
ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวไปมาสองฝั่งนี้ก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหมา
Can't stop
อือหือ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  ได้ อือหือ
You have been defeated.
เมื่อกี้กับได้โอ้ยเอาได้
An ally has been defeated.
มันกัน เฮ้ยลิกเตอร์ถอย โอเคโอ้โหมันตาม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 
An ally has been defeated.
มันตามว่ะมันตาม สุดขอบโลกเลยว่ะ
Every rebirth is a
An enemy has been defeated.
โอเคโอเคโอเค
An ally has been defeated.
มันปิงครับผม
An ally has been defeated.
มัน ปิงฮะ ยังเกลียดเลยแต่อัดคลิปเนี่ยมันปิงเนี่ย
I was once Fata's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
ฮะ ปิงเหรอเนี่ย มันปิงมากคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา
Morin told me to take good care of his body.
อ้าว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  เกลียดความปิงที่หายเลยครับคุณผู้ชม เนี่ย
An enemy has been defeated.
เห็นไหม คือแบบมันปิงก็คือมันปิงเลยอะ แล้วยอมก็ไปดูอะ
Does Fata truly serve the light?
Enemy ultimate.
อ่ะ
This will hurt.
อ่ะ ไปตีเลย เพื่อน
You'll take a long time to find the answers I seek.
ไปตีเลย โอเคตีก็ได้มา ตีป้อมไปป้อม ป้าบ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 ใครมาใครมา ใครมาใครมา แล้วป้อมเนี่ยมันแรงนะ ป้อมพี่เขาแรงครับผม ป้อมมันแรงป้อมมันแรงป้อมมันแรง
Your team has destroyed a tower.
ป้อมมันแรงมากมันแรงมาก มันแรงมากป้อมมันแรงมากพี่น้อง จัดไปอย่าให้
I recommend you cease your
เสีย ไม่ให้ไปอะไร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 อ่ะทำไมมันเยอะจังวะ
Enemy ultimate. You have been defeated.
ผมว่าเขาจะเข้ามาไง <laughs> มันไม่เข้ามาเหรอ โอ้โหสามทางด้วยชิบหายแล้ว เรียบร้อยฮะ ตัวแก๊กดึงคือเรียบร้อยเลย
An ally has been defeated.
สลับสลับสลับไม่สลับเหรอ
Every rebirth is a transformation.
Your tower has been destroyed.
โอเคเลย
An enemy has been defeated.
โดน อย่างนี้ก็โดนสิครับโดนสิครับโดนสิครับโดนสิโดนสิไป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 
An ally has been defeated.
โดนสิครับโดนสิ ไม่ไหนอ่ะรอเขาด้วย
You have defeated an enemy.
รอเขา ด้วย รอเขาด้วยอะไรอ่ะก็เสร็จสิครับอย่างนี้
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ออกของมันลำบากจังเนอะ ไอ้ที่ลำบากมันคือแล้วคือปิงไงมันคือปิงไงโคตรลำบากเลย ฮะ
I recommend you cease your
โอเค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  อ้าวนิ่งทำไมอ่ะอิชา อิชานี่ ทำไมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
Take good care of this body.
Shut down.
อ่ะ ยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อน อ่ะเอาเสร็จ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 
An ally has been defeated.
อือหือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
It'll take a long time to find the answers I
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม
seek. This is one of the system's milder attacks.
ตีไปตีไป ตีไปนะฮะ บอกเลยว่าผมไม่ค่อยอ่ะอุ้ยอุ้ยตายตายแล้ว มาถึงนี่จ้า อย่าทำหนู เออ เออ เออ
This is
ได้อยู่เดี๋ยวแช่แข็งเฮ้ยโอเคโอเคได้อุ้ยบึ้ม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 ไปหมด บึ้มไปหมด
An ally has been defeated.
เอ้ย โหยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเอ็กฟิวซันใส่แก๊สได้ไหมวะ
Onslaught.
เออ เออ
Enemy double kill.
ตอนนี้เราเขาเรียกว่าดูจากป้อมนี่คือเราได้เปรียบนะแต่ว่าเราตายเยอะเหมือนกัน <laughs> ดูสิ
Every rebirth is a transformation.
ดูสิ 4 วิพุ่งไป ผมจะติดตามวิไปแล้วกันนะฮะ ฮ่าฮ่า ใครมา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 โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
I recommend you cease your resistance.
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
An enemy has been defeated.
อ่ะ
Activated.
An enemy has been defeated.
บอกเลย บอกเลย ก็มาสิครับแวนทำงี้ไม่ได้นะเพื่อน
An enemy has been defeated.
เออ ปืบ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 
An enemy has been defeated.
จะฟื้นก็ตายก่อน จะฟื้นก็ตายจะคลายก็รอด
Enemy ultimate.
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวแทงง่ายแทงง่าย3 2 1อ่านป้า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  เป็ดอาบน้ำในคลองใช่ไหม เป็ดอาบน้ำในคลอง คลิปตีไปคลิปตีไปแตกยังก็ต้องแตก เล็กเตอร์เล็กเตอร์
My shield cannot stop
เปิดเปิด เปิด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 
You have been defeated.
ไปกินอ๋อไปตีลักสเลเยอร์ <laughs> โอเคไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ
An ally has been defeated.
เอาละชิบหายแล้วครับ
Attack the enemy.
Your tower has been destroyed.
ลมหน่อยก็ได้เนอะ โอเค
An enemy has been defeated.
จะตายกันแล้วพี่
An ally has been defeated.
Every rebirth is a
ว่าไง ตายปะโอเค
Ultimate.
โอเค โอเค
Double kill.
โอเค วางไว้สักพุ่มหนึ่งเลย
Attack the enemy. Grack.
แก๊กเหรอ อ่ะมาเอาไม่ได้แก๊กเอามังกรก่อน
I was once sword.
ตายแหละ <laughs> ชิบหายตายเร็วชิบหายเลย
I am unsure I was pointed at evil.
เดี๋ยวดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ให้
Your team has destroyed a tower.
Ultimate is ready.
Morn told me to take good care of
ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ให้ไปไม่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 ไป
Shut down.
ต่อได้ต่อได้
Ultimate.
แรงแรงอยู่ โอ้ โห
This is not the
Double kill.
เอ ออีนิดเออเยี่ยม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 
An enemy has been defeated.
ตีเลยตีเลย หมายว่าผมไม่เคยเล่นโอเมก้า
Shut down.
<laughs> ลิเตอร์มาสิลิเตอร์มาสิ เจอแข็งมันก็ยิงอ่ะโอเค
Double kill.
โอเคครับ จัดไหมจัดไหม
Your team has destroyed a tower.
ได้นะได้นะได้นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ยอนไม่มายอน ยอนยอนยอนคืออะไรอ่ะเออยิงป้อม สิเว้ย
Your team has destroyed a tower.
Every rebirth is a transformation.
ยอนยิงบ้าน ยิงบ้าน
An ally has been defeated.
Retreat!
ยอนยิงบ้านนะครับ ยอนยิงบ้านนะ
Does Feda truly serve the light?
อือหือ กระจัดกระจาย กระจัดกระจาย
An enemy has been defeated.
ฮ่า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 แตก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  อะไรอะมาดักเขาทำไมอะ
Enemy ultimate.
ดักเขาทำไม รอนะรอนะรอนะอ่ะไปไปไป
Sound of the chime
ตีตีตีป้อมเลยค่ะตีป้อมมาลูกนะลูกนะตีป้อมมาค่ะเก่งมากค่ะลูกเก่งมากเก่งมากๆค่ะเก่งมากๆค่ะเออแตก
feels
กันเพื่ออะไรเพื่อน แต่เราไม่ได้นะตีสิโว้ยตีป้อมของเขาให้ตีไม่ใช่เก็บ ป้อมของเขาให้ตีเขาตีเขาตีเขาตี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 ป้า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 แค่นั้นแหละ
Victory!
คือยอนอะ ถ้ายิงบ้านนะคือเราน่าจะชนะนะแต่นี่คือไปยิงป้อมล่างไงป้อมกลางไง โอเคได้อันดับ4ไม่เป็นไรครับผม นะ นั่งวิบปั๊บวิบปั๊บนะครับผม โอเคก็ชื่ออะไรวะ <laughs> ชื่ออย่างแปลกเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ assist เป็นไง เยอะใครเพื่อน ถ้าอีฝ่ายเยอะก็ตามเถอะนะ โอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมนะสำหรับ โอเมก้าคราวนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ